อันนี้น้องฝนนะคะ วันนี้จะมาสอน น้องฝนจะมาสอนขับรถ sweeper เอ้ย เออ ถูก <laughs> อันนี้รถอะไรคะ
Sweeper ค่ะ
ไอยา
อย่า
<laughs> ขับเป็นมานานยังคะ
ก็ตอนนี้ก็ประมาณสิบแปดล้านปีได้แล้วค่ะ และนี่ก็คือวิธีการสตาร์ทนะคะ
ยาไม่ธรรมดา จัดไปจัดไป
แล้วก็บิด ตรงนี้ไป on ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็กด ตัวสตาร์ทเนี้ยขึ้นไป
อ่า
แล้วก็เนี่ย ตัวเนี้ย กดเข้ามา
อ๋อ
อันนี้คือขั้นแรก
แล้วอันนี้คือเหมือนรถยนต์เลย
ใช่ใช่เหมือนรถยนต์มันมันไม่เหมือนรถยนต์เพราะว่ารถยนต์อ่ะเราจะต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งใช่ปะแต่อันเนี้ยไม่ใช่
อ่า
อันเนี้ยมันคือตัวข้างหน้าเว้ย อันนี้มันคือตัวลง
อ๋อ
นะแล้วก็ตัวขึ้น
อ๋อ
ใช่ อันนี้คือตัวหมุนใบพัด นะใบพัด
อ๋อ
ด้านนี้ก็คือความเร็ว speed มัน เร่งเวลาเร่งเครื่อง
อ้าวแล้วที่มันไม่ขยับเพราะว่าหนูยังไม่ได้กด forward หรือ reverse
ใช่ใช่ นี่คือเดินหน้าถอยหลัง
อ๋อ อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> เดี๋ยวฉันไปด้วย
เดินหน้าถอยหลังใช่ไหม
อืม
ด้านนี้ก็คือตัวเป่าลม
อ๋อ
นะ
โอ้โห ฝุ่นกระจุย
ใช่ ถ้าเรากดกดไอเนี้ยกด speed อ่ะ มันก็จะมันก็จะแรงกว่าเดิม
อ๋อ
เข้ามาไหม
เข้าเข้าสองคนได้ด้วยเหรอ
ได้แต่ต้องแอบแอบ
อ๋อ นั่งตักพี่ไหม
ปิดมันต้องต้องระวังขานะประตูนี้มันต้องปิดแรงหน่อย
เออ มา ผลงานทำไป
มา
เฮ้ย ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่เด้อแบบ
ถือว่าได้งานแล้วค่ะ <laughs> ขอขอบคุณน้องฝน
เพราะว่าครูดีไง
เอ่อครอบครูครอบครูบายน้องฝน <laughs> ขอบคุณค่ะ